เกิดมาตั้งแต่วันเกิดก็สร้างกองทุกข์มาพร้อมแล้วยังดีดยังดิ้นไปตามกิเลสอยู่หาให้พอให้พอให้ได้ความสุขหาเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ความสุขเพราะความสุขไม่อยู่กับกิเลสพาหานี่นะธรรมพาหาต่างหากจึงมีความสุขคนเราให้กิเลสพาหานี่ตายทิ้งไปด้วยกันหมด ตื่นเช้าขึ้นมาวิ่งหาความสุขแล้ว เวลาขากลับมาก็เอาตั้งแต่ความทุกข์ความผิดหวังเข้ามาเต็มหัวใจเผาไหม้ตลอดนอนอยู่ไม่ดีบางวันนอนไม่หลับ ความผิดหวังความทุกข์ความทรมานเอาวันหลังหาอีกก็ได้มาแต่แบบเก่าก็กิเลสพาหามันก็เอาแบบกิเลสที่มาเผาเรามันจะเอาแบบธรรมมาเผาเนี่ยถ้าหาแบบธรรมได้พออยู่พอกินพอเป็นไปแล้วอยู่ท่าน ตายแล้วเราไม่หวังเอาอะไรไปแล้วว่ะ เงินทองกองเท่าภูเขาก็ไม่มีความหมายเมื่อชีวิตขาดสะบั้นลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นเศษไม้เศษ ธาตุแร่แร่ธาตุต่างๆไปเท่านั้นเงินก็สมมติเอาเฉยๆว่า